สำหรับนักลงทุนหลาย ๆ คนที่กำลังใจตุ้มๆต่อมๆอยู่ในตอนนี้ กับหัวข้อที่ต้องบอกว่ามันจี๊ดใจที่สุดในรอบปีเลยครับ สำหรับใครที่ตัดสินใจเข้าซื้อทองคำตอนนี้ราคามันพุ่งไปทำจุดสูงสุดเป็นประวัติการณ์และตอนนี้กำลังเจอกับคำถามสำคัญมาก ๆ ว่า ถ้าติดดอยทองที่ 82,000แล้วราคามันกลับมาถึงจุดเดิมอีกครั้ง เราจะขายหรือจะไปต่อดี 82,000 บาท ตัวเลขนี้มันไม่ใช่แค่ตัวเลขธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือจุดอ้างอิงทางอารมณ์ของใครหลายคนเลย เป็นจุดที่เคยเต็มไปด้วยความหวังว่า เฮ้ยเดี๋ยวต้องไปแสนแน่ ๆ แต่แล้ว กราฟมันก็หักหัวลงแบบใจหายเลยใช่ไหมครับทำให้ตัวเลขนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความกังวลใจไปเลยทันที คือการติดอยู่ที่ราคานี้มันให้ความรู้สึกเหมือนเราไปยืนอยู่บนยอดดอยที่หนามากๆเลยนะครับ หลายคนคงได้แต่ภาวนาให้ราคามันกลับมาที่เดิมสักทีเถิด แต่คำถามที่สำคัญกว่านั้นก็คือ ถ้าวันนั้นมันมาถึงจริง ๆ เราจะทำยังไงกันต่อ เพราะว่าการที่ราคามันกลับมาที่จุดที่เราซื้อเนี่ย มันไม่ใช่แค่การเคลื่อนไหวของตลาดเฉยๆนะครับ แต่มันคือโอกาสครั้งที่ 2 ที่ต้องบอกเลยว่าหาได้ยากมากๆ มันเป็นโอกาสให้เราได้กลับมาทบทวนการตัดสินใจครั้งก่อน แล้วก็เลือกทางเดินใหม่อีกครั้งหนึ่ง นี่คือโอกาสในการประเมินสถานการณ์ทั้งหมดเลย แล้วเราจะคว้าโอกาสนี้ไว้หรือเปล่า พอราคามันกลับมาที่ 82,000จริงๆ เนี่ย เชื่อไหมครับว่าความรู้สึกมันไม่ได้มีแค่โล่งใจอย่างเดียวนะ แต่มันจะกลายเป็นสภาวะที่ท้าทายจิตใจเราแบบสุดๆ เลย ระหว่างความรู้สึกที่อยากจะหนีออกไปให้พ้นๆจากความเจ็บปวด กับเสียงกระซิบในใจที่บอกว่า เฮ้ย หรือมันจะไปต่อวะ ปรากฏการณ์แบบนี้มีชื่อเรียกเท่ๆด้วยนะครับว่า BreakevenEffect พูดง่ายๆ มันคือสงครามในหัวเราดีๆ นี่เองครับ ระหว่างความกลัวที่จะขาดทุนอีกรอบ ความโล่งใจที่แบบ โอ้ได้ทุนคืนแล้วเว้ย กับความโลภที่อยากจะเห็นกำไร มันเป็นกับดักทางจิตวิทยาที่นักลงทุนทุกคนต้องเจอแหละครับ ทางเลือกมันก็มีอยู่ 2 ทางใหญ่ ๆ เลยครับ ฝั่งแรกขายทิ้ง ก็คือเลือก save ตัวเองไว้ก่อน ได้เงินทุนกลับมาหาโอกาสใหม่ ๆ ดีกว่า แล้วก็จำไว้เป็นบทเรียน ส่วนอีกฝั่งไปต่อ อันนี้คือสายวัดใจเลย เดิมพันกับความหวังว่าราคาจะพุ่งไปถึงแสน ซึ่งมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะ ถ้ามีวิกฤตใหญ่ ๆ จริง ๆ แต่ต้องถามตัวเองก่อนว่าเงินก้อนนั้นน่ะ มันเย็นพอจะรอได้อีกสัก 3-5 ปีไหม แล้วก็ต้องยอมรับความเสี่ยงที่สูงมากๆด้วย ทีนี้เพื่อให้เราตัดสินใจได้ชัดเจนขึ้น เป็นเหตุเป็นผลมากขึ้น ลองมาถามตอบ 5 คำถามสำคัญนี้ไปพร้อม ๆ กันดูนะครับ คำถามแรกและสำคัญที่สุดเลย เงินก้อนนี้มันเย็นแค่ไหน ถ้าเป็นเงินที่มีแผนว่าจะต้องใช้ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้แล้ว โอ้โห การได้ทุนคืนนี่ต้องบอกว่าเป็นของขวัญจากตลาดเลยนะครับแต่ถ้ามันเป็นเงินที่จัดไว้เพื่อลงทุนยาวๆจริง ๆ การถือต่อก็อาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ลองย้อนกลับไปในวันที่เรากดซื้อนิดหนึ่ง วันนั้นเราซื้อเพราะอะไร เพราะเรามีแผนการลงทุนที่ชัดเจน หรือซื้อเพราะอารมณ์พาไป เพราะกลัวตกรถ หรือที่เรียกว่า FOMO ถ้าคำตอบเป็นอย่างหลังนะ การได้ทุนคืนนี่คือโอกาสทองในการแก้ไขความผิดพลาดที่เกิดจากอารมณ์ครั้งนั้นเลยครับ ในมุมของจิตวิทยาตลาดนะครับ จุดสูงสุดเดิมเนี่ยมักจะเป็นแนวต้านที่แข็งแกร่งมากๆเสมอ เพราะอะไร เพราะมันจะมีแรงเทขายมหาศาลจากคนที่ติดดอยเหมือนเราเนี่ยแหละครับคำถามคือ ถ้าเราไม่ขายแล้วราคามันกลับตัวลงไปอีกรอบ เราจะรับมือกับความเจ็บปวดซ้ำสองไหวไหม อันนี้เป็นเรื่องของค่าเสียโอกาสครับ คือเงินที่มันจมอยู่กับการรอคอยตรงเนี้ยเนี่ย เราอาจจะเอาไปสร้างผลตอบแทนได้ดีกว่าในสินทรัพย์ตัวอื่นที่ราคามันยังไม่สูงมากก็ได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราต้องเอามาคิดด้วยเหมือนกัน และคำถามสุดท้ายที่จะเปิดเผยความรู้สึกจริง ๆ ของเราออกมา ถ้าเราขายที่ 82,000ปุ๊บ แล้วราคาวิ่งไปถึงแสนจริง ๆ เราจะรู้สึกโหยเสียดายอะไม่น่าเลย หรือจะรู้สึกเฮ้อโล่งอก ดีใจที่รอดมาได้คำตอบของคำถามนี้แหละครับ จะบอกได้ชัดเลยว่า จริง ๆ แล้วเราเหมาะกับการลงทุนแบบไหนกันแน่ เมื่อเราตอบคำถามพวกนั้นกับตัวเองได้แล้ว ผมว่าภาพการตัดสินใจมันจะชัดเจนขึ้นมากเลยใช่ไหมครับ เอาล่ะ ทีนี้เรามาเปลี่ยนความชัดเจนนั้นให้กลายเป็นแผนการที่จับต้องได้กันดีกว่า กับ 3 กลยุทธ์ที่เราเอาไปปรับใช้ได้เลย เมื่อราคากลับมาถึงทุนครับ กลยุทธ์แรกนะครับ ผู้รอดชีวิตหรือ the survivor คือขายทั้งหมดเลย 100%ที่ราคา 82,000 กลยุทธ์นี้เหมาะกับคนที่เงินก้อนนี้สำคัญกับชีวิตมากๆ หรือคนที่นอนไม่หลับมาหลายคืนเพราะมันสุขภาพจิตสำคัญกว่ากำไรเสมอนะครับ ต่อมากลยุทธ์ที่ 2 แบ่งครึ่งทาง the strategic split อันนี้เป็นการบริหารความเสี่ยงที่ฉลาดมาก คือขายออกไปก่อนสัก 50-70%เพื่อดึงเงินทุนกลับมากอดไว้ก่อน แล้วปล่อยที่เหลือลุ้นทำกำไรต่อไป เป็นการ balance ระหว่างการลดความเสี่ยงกับโอกาสเติบโต และสุดท้ายครับ สายมีวินัยหรือ the disciplined คือการถือต่อ แต่ต้องมีวินัยแบบสุดๆ เลย คือตั้ง trailing stop หรือจุดขายตามไว้เลยที่ 80,000 เพื่อป้องกันเงินทุนไม่ให้กลับไปติดดอยซ้ำสอง ซึ่งกลยุทธ์นี้ต้องควบคุมอารมณ์ได้ดีมากๆเลยครับ ไม่ว่าจะเลือกกลยุทธ์ไหนนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราได้จากประสบการณ์ครั้งนี้ คือบทเรียนที่ล้ำค่ามากๆ จากยอดดอย ที่จะทำให้เราเป็นนักลงทุนที่รอบคอบขึ้นในอนาคต เพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญก็คือการที่เราเข้าไปซื้อที่ 82,000เนี่ยอาจจะเป็นการเข้าที่ผิดจังหวะไปหน่อย และการที่ตลาดให้โอกาสเราได้กลับมาที่จุดเดิมเพื่อแก้ตัว ถือเป็นสิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆ เลยในโลกของการลงทุนครับ ข้อความนี้สรุปทุกอย่างไว้ได้ดีจริง ๆ ครับ ดอยที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่จุดที่ราคาสูงที่สุดนะครับ แต่คือจุดที่เราได้รับโอกาสให้ลงจากดอยแล้ว แต่เรากลับเลือกที่จะไม่ลงเอง เพราะความหวังหรือความโลภ การตัดสินใจณจุดนั้นล่ะครับ คือบทพิสูจน์ที่แท้จริงของนักลงทุน ก็หวังว่าทั้งหมดนี้จะช่วยให้ทุกท่านตัดสินใจได้เหมาะสมกับตัวเองที่สุดนะครับ ขอให้โชคดีกับการลงทุนครับ สวัสดีครับ
Money Skills.
เป้าหมายหลักๆ ของช่องนี้เลยก็คือ เขาอยากจะช่วยอัปเดตทักษะด้านการเงินให้คนฟังนะครับ ให้ทันโลกยุคใหม่ ทั้งเรื่องการลงทุนพื้นฐาน แล้วก็เน้นไปที่สินทรัพย์ดิจิทัล อย่างพวกบิตคอยน์คริปโตต่างๆ แล้วก็ยังมีสินทรัพย์ที่เราคุ้นเคยกันดีอย่างหุ้น ทองคำแล้วก็พวกเทรนด์การเงินใหม่ๆ ที่มันเกิดขึ้นตลอดเวลา หลายคนรู้สึกว่าข้อมูลมันเยอะมาก ตามไม่ทันจริง ๆ แล้วก็เวลาจำกัดด้วยใช่ไหมครับ ช่องนี้ก็เหมือนจะตั้งใจเข้ามาแก้ปัญหาตรงจุดนี้พอดี